ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับกระผม เจอเพื่อนๆหลายคนมีปัญหาในเรื่องของการจัดการระบบ playlist นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือหน้าจอช่องของผมนะครับช่องของผมมีชื่อว่าสามที่สุดที่นครนะครับ หลายคนทำ playlist แล้วอยากปรับปรุงปรับเปลี่ยนแต่ก็ ไม่เข้าใจวิธีการนะครับ เมื่อเราเข้ามาในช่องของเรานะครับนี่เราเข้ามาในช่องของเราก็ไปที่ช่องของตัวเองนะครับช่องของคุณนะครับเสร็จแล้วท่านผู้ชมถ้าเราไปดู playlist กด playlist ตรงนี้นะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่า playlist ของเรามีกี่ตัวที่เราตั้งไว้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอย่างผมนี่มีแปดตัวนะครับ แต่ละ playlist ก็จะมี วิดีโอที่เรา แยกประเภทลงไปแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้มีสิบสามนี่มีสองมีสองมีหกสิบมีหกสิบมีสี่สิบอย่างนี้นะครับ นี่คือ playlist นะครับซึ่งมันเป็นการกระบวนการในการจัดแยกหมวดหมู่นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ท่านอยากจะให้วิดีโอของแต่ท่านแต่ละตัวไปอยู่ playlist นะครับอย่างเช่นว่าผมต้องการให้กล้วยหิวข้าวนอนรอเนี่ย ให้ไปอยู่ใน playlist ใด playlist หนึ่งก็เนี่ยฮะเอาเมาส์นะครับมาไว้ที่ใต้วิดีโอมุมขวาของแต่ละวิดีโอนะครับ จะมันจะมีจุดสามจุดตรงนี้ คลิกเข้าไปครับบันทึก ไปยัง playlist นะครับคลิกเข้าไปครับ นี่มันจะขึ้นชื่อ playlist ที่เราที่เราที่เรามีนะครับ สมมุติว่าผมอยากจะเอา กล้วยหิวข้าวนอนรอเอาออกนี่ผมก็ติ๊กออกนะครับ ติ๊กออก แล้วผมจะเอาไปไว้ไหนไว้ไหนก็ได้ไว้เพิ่มไว้นครพนมเมืองงามไว้เกษตรอะไรก็ได้หรือถ้าไม่เอาไปไว้ก็พอติ๊กออกเสร็จก็กดออกทันทีนะครับกล้วยก็จะไม่อยู่ใน playlist แล้ว นะครับ แต่ถ้าเราจะเอากล้วยเข้าไปใน playlist นะครับเราก็ทำเหมือนเดิมครับสามจุดตรงนี้ปุ๊บ บันทึกไปยัง playlist เราจะเอากล้วยไว้ที่นครพนมเมืองงามติ๊กเข้าไปแล้วก็กดออกนะครับไปดูใน playlist ครับว่า มีกล้วยอยู่หรือเปล่านะครับใน playlist นะครับ playlist นครพนมเมืองงามเมืองไหนนี่นะครับเมืองงามอยู่นี่นะครับ นครพนมเมืองงามอยู่นี่ดู playlist ดูซิว่าในนี้มีกล้วยหรือกล้วยอยู่หรือเปล่า กล้วยอยู่ไหน เรียงยังไง นะครับ นี่นะฮะ กล้วยหิวข้าวนอนรออยู่ในนี้นะครับนี่คือเราเข้าไปดูใน playlist นะครับผมก็ยังไม่ได้จัดเลยนะครับ ก็ back กลับครับ แล้วนี้นะครับไปที่วิดีโอเหมือนเดิมอันนี้จะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ คลิกเข้าไป ผมจะเอากล้วยออกจาก playlist เมื่อกี้ playlist ชื่อว่า อะไรฮะคลิกดูตรงนี้ก็ได้นะครับบันทึกนะครับ นี่ อยู่ในนครพนมเมืองงามซึ่งเมื่อกี้เราไปดูก็มีนะครับผมจะเอาออกครับ ติ๊กออกปุ๊บนะครับแล้วก็ปิดออกไปดูใน playlist นครพนมเมืองงามครับมีหรือเปล่า ดู playlist นะครับ เมื่อกี้อยู่ล่างสุดมีไหมหายไปแล้วเห็นไหมครับหายไปแล้วนะครับนี่คือกระบวนการในการเอา playlist ออกนะครับสามารถที่จะ ดูแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าท่านเห็นว่าคลิปของผมตัวนี้มีประโยชน์นะครับก็ขอให้ท่านได้ กดไลค์กดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆของท่านได้ นำไปเป็นแนวทางในการดำเนินการเกี่ยวกับการปรับปรุงระบบ playlist ของท่านได้นะครับไม่หวงครับขอบคุณและสวัสดีครับ